สวัสดีครับ I Love Audio คลิปนี้นะครับมาทดสอบนะครับเป็น Integrate Amp เสียงดีจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น Kenwood นะครับรหัส A5G นะครับผม เครื่องนี้ก็เป็นไซส์ขนาดกระทัดรัดนะครับผม ก็กลางๆเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็สภาพเป็นสวยอยู่มากเลยครับ ขออนุญาตวัด หน้าเครื่องสดๆเลยครับ อยู่ที่นะครับ34 เซนนะครับ ความยาวหน้าเครื่อง 34 เซนนะครับ เครื่องสภาพยังสวยนะครับ เป็นเครื่องจากญี่ปุ่นใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ผลิตในญี่ปุ่น Made in Japan นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เสียงดีนะครับ ใช้งานง่ายด้วยนะครับ เสียงนุ่มเพราะนะครับ ตามสไตล์ Integrate Amp นะครับ ชัดใสนะครับ ภาคขยายเป็นแบบทรานซิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวรูปต่างๆ รูปมุมต่างๆ ก็ให้ดูในตอนต้นไปแล้วนะครับ มีรูปไปดูนะครับภาคขยายเป็นทรานซิสเตอร์อย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นงานเกรดดีนะครับ เสียงคุณภาพ แล้วก็พวกปุ่มกด volume อะไรยังดี ไม่มีคอกแคลกกันนะครับ แต่ก็จะมีปุ่มปรับ เป็นเบสนะครับ เบสตัวนี้นะครับเลื่อนนะครับ ได้บวกลบ10นะครับ แหลมก็บวกลบ10 เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ตัวนี้เป็น balance นะครับ ตัวนี้จะมีพิเศษเป็น Mix Level นะครับ ก็คือ เป็นการ mix เสียงนะครับเป็นการ แบ่งเสียงระหว่างเสียงไมค์และก็เสียงเพลงนั่นเองครับผม ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์นะผมมีอุปกรณ์รองที่ว่าน่าจะใช้ได้นะครับ คือถ้าเสียบไมค์เข้าไปนะครับ จะให้ถ้าหมุนมาทางขวานี้นะครับ เสียงไมค์มันก็จะดังอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางก็เรียกว่าถ้าเราร้องเพลงหรืออะไรเสียงจะพอๆกัน แต่ต้องการเสียงเพลงดังกว่าก็หมุนมาทางซ้ายนี่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นปุ่ม input selector นะครับ มันกดไม่ได้นะครับ แต่เป็นสัญญาณนะครับ แล้วก็การต่อของรุ่นนี้เนี่ยไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ สัญญาณเข้านะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม loudness นะครับ ปิดเปิด ตรงนี้เป็นปุ่มที่เรียกโหมดในเลือกโหมดของ CD และ AUX นั่นเองครับ โหมด AUX นั่นแหละครับผม มี volume เนาะ เมื่อเปิดเครื่องมานะครับ มันจะเข้าไปอยู่ในโหมด tuner นะครับ เราก็ ต่อสายนะครับ ทีนี้เวลาต่อสายนะครับ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ แต่การต่อสายเข้านะครับ เวลาต่อสายเข้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็ได้ครับ ต่อสายเข้าด้านหลังเราจะต่ออย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันเป็นการออกแบบของเขานะครับ เวลาต่อสาย Input เสียงเข้านะครับให้มาต่อช่องขวาสุดนี้นะครับ จะมีช่อง Sonar หรือ CD AUX ตัวนี้นะครับเราจะไม่ได้ใช้ นะครับ ไม่ได้ใช้เลยครับต่อเข้าขวาสุดตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังอย่างอื่นด้วยครับอันนี้เป็นขั้วหนีบลำโพงอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อของเขานะครับ ก็จะบอกเลยว่า Made in Japan นะครับผม เพราะนั้นส่วนอื่นไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องไปยุ่งเลยครับ ต่อเข้าช่องขวาสุดอย่างเดียวนะครับเป็นสัญญาณ Input ขาเข้านะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ผมแปลไว้ให้แล้วนะครับก็คือ ช่องสัญญาณขาเข้านะครับเข้าจาก CD หรือเข้าจากตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆนะครับเข้าช่องขวาสุดนี่นะครับ เสร็จแล้วมาเลือกเวลามาเลือกนะครับเดี๋ยวจะเลือกให้ดู นะครับ คือเสียงมันจะออก ใน2ช่องเลยนะครับก็คือช่อง Tuner กับช่อง AUX นี่แหละครับสำหรับเทปกับ phono มันจะมีโดยปกติมันจะมีชั้นอื่นร่วมด้วยแล้วมันสั่งการจากชั้นนั้นอย่างเช่นช่องเทปมันจะสั่งการจากชั้นเทปให้สัญญาณเข้านะครับ ช่อง phono หรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันจะสั่งการกดจาก สัญญาณเข้าจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงของเขาเพราะฉะนั้นเราจะใช้ได้2โหมดนี้นะครับแต่เวลาต่อสายเข้าอย่างที่บอกว่าเข้าได้1ชุดนะครับผม เราที่ทดสอบระบบของเขานะครับ ส่วนช่องอื่นๆเนี่ยต้องไปลองเล่นดูนะครับระบบเขาไม่ธรรมดาจริงครับ นะครับสมัยก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองมาทดสอบเสียงของเขากันดูนะครับผม นี่ผมต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แล้วนะครับผมก็จะเล่นเพลงนะ
หากแม้นเลือกเกิดเองได้ คนทุกคนเลือกเกิดอย่างไร ก็ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉัน นั้นขอตั้งสัจจวาจา ถึงชาตินี้ชาติหน้า
เมื่อมากดเลือกโหมด AUX ตรงนี้ครับเสียงก็จะออกเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ
หากร้อนผิวกายใจระทมตัวฉันยอมเเลือกเกิดเป็นลม เฝ้าลูบชมเนื้ออ่อนละมุน หากหนาวนักขอเอารักวางไว้เป็นทุน ขอเกิดมาเป็นผ้าอุ่น เกิดเป็นหมอนหนุนสำหรับนาง อยากเกิดมาเป็นสีแดง แต้มแต่งสองริมฝีปากคุณ อยากเกิดเป็นแป้งหอมกรุ่น
ครับพอสังเขปเนาะก็ยังจริงว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะครับผมอย่างที่บอกระบบเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาต่อสายก็ประมาณนั้นนะครับก็จะมีเสียงแคกนิดนึงตรงช่องแค่ตรง balance นะครับจะมีเสียง แคกนิดหน่อยนะครับก็ตามอายุนะครับแต่ส่วนอื่นสมบูรณ์ดีนะครับโดยรวมก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับก็ยังปรับอะไรได้ปกติหมดนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับแอมรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
ใส่มือน้อย เกิดเป็นรอยรับบาทของนาง